ถูกเข้าใจผิดไม่ได้เล่นละคร 10 ปี ปัจจุบันคิท คัทลียา ยอมทิ้งชีวิตนางเอก อยู่ครองโสดดูแลแม่ ถ้าหากเอ่ยถึงดาราที่ดังเปรี้ยงปร้างในยุค 90 แน่นอนว่า จะไม่พูดถึงคุณคิตตี้ คัทลียา กาญจนโรจน์ก็คงจะไม่ได้ ซึ่งช่วงหลังๆนี้เธอก็หายหน้าหายตาไปจากวงการและให้เวลาอย่างเต็มที่กับธุรกิจส่วนตัวของเธอ หายหน้าหายตาจากวงการไปละครเรื่องสุดท้ายที่เล่นไว้คือพระจันทร์แสนกลทางช่อง 3 นานพอสมควรหายหน้าหายตาจากวงการไปประมาณ 11-12 ปีค่ะ ละครเรื่องสุดท้ายที่เล่นไว้คือพระจันทร์แสนกลทางช่อง 3 นานมาก นอกจากเล่นละครตอนนั้นก็ทำหลายอย่างค่ะ เป็นอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับในวงการบันเทิง หลายคนเลยคิดว่าเราคงไม่ได้รับละครแล้ว เวลาผ่านไป 10 ปีเลยไม่ได้เล่นละครเลย จริงๆแล้วพอเรียนหนังสือจบมา ก็มาเป็นนักแสดงเลย ค่อยๆทำมาเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้มีผลงานเยอะแยะ แต่ก็มีผลงานอยู่เรื่อยๆ ต่อเนื่องมาเป็น 10 ปี อยู่กับคนในวงการ อยู่กับเพื่อนๆนักแสดงด้วยกันมาเป็น 10 ปี มันก็เหมือนเป็นชีวิตประจำวัน อาจจะเป็นงานแสดงบ้าง เดินแบบบ้าง แต่ว่ามันก็อยู่ในแวดวงนี้ เลยเหมือนเรากลับบ้านเก่า ซึ่งส่วนใหญ่จะเล่นละครกับทางช่อง 3 ตัวตนจริงๆ คิดเป็นคนที่เหมือนวันก่อนไม่ได้เปลี่ยนเลย คือไม่ได้เป็นสาวเปรี้ยว แต่ด้วยการแสดงเราทำได้หมด เป็นคนสนุกสนานไหลลื่นได้ทุกบทบาท แต่จริงๆ โดยทั่วๆไปค่อนข้างเรียบๆหน่อยค่ะ อาจจะมีมุกตลกบ้าง เพื่อความสนุกสนาน ตัวตนกับบทบาทในละคร แม้จะต่างกันแต่ว่าเราก็ชอบในการที่ได้แสดงบทบาทที่หลากหลาย สนุกดีค่ะ เหมือนเราได้ใช้อารมณ์ ได้ต่อล้อต่อเถียง ซึ่งเราไม่ค่อยทำในชีวิตจริง เพราะว่าเป็นคนที่เก็บความรู้สึกแต่ในละครเราได้ปล่อยและแสดงความรู้สึกออกมา หัวเราะ เรื่องครอบครัวยังไม่ได้แต่งงานค่ะ ยังไม่มีครอบครัวยิ้ม สถานภาพปัจจุบันโสดไม่เหงานะคะ ก็เป็นปกติค่ะ เป็นคนที่ไม่ได้คาดหวังอะไร ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องมีคู่ครอง อยู่กับคุณแม่ อยู่กับครอบครัวและสัตว์เลี้ยงที่เรารัก จากตอนแรกที่เราทำ แต่หลังๆ เริ่มมาทำอสังหาริมทรัพย์เล็กน้อย และอย่างในครอบครัวก็ทำไร่ บางทีเราก็ไปเที่ยว ไปพักต่างจังหวัด อยู่บ้านก็จะมีกิจกรรมทำค่ะ เลี้ยงสุนัข ทำงานศิลปะบ้าง ทำเล่นๆ แต่ว่าไม่ได้ทำเป็นงานหลัก ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ